ะะพี่เป็นชุดเซ็ตสองชิ้นนะคะพี่เป็นเซ็ตผ้าใหม่นะคะผ้าลินินผสมกับใหม่นะพี่เนื้อผ้าของเขาละเอียดมากค่ะพี่ตัวนี้นะคะเนื้อผ้านะดีผ้านุ่มนะคะพี่เ,เนื้อเบาเนื้อเย็นใส่สบายค่ะพี่ผ้าลินินผสมกับใหม่นะตัวนี้นะคะพี่เนื้อผ้าไม่ยืดและไม่มีซับในเป็นชุดเซ็ตสองชิ้นอย่างนี้นะ,ะพี่ให้ทั้งไอให้ใหทั้งเสื้อให้ทั้งกางเกงเลยนะคะพี่ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวเสื้อก่อนงานเสื้อเขาจะเป็นคอปกนะคะพี่ตัวนี้นะแล้วก็กระดุมข้างหน้าแกะได้จริงทุกเม็ดนะคะพี่แขนใส่สบายนะไม่ต้องกลัวนะคะงานเป็นของสาวอวบมาด้านะหลังก็ลายใส่สวยแบบนี้นะคะ่ะพี่ผ้าดีมากๆตัวนี้อยากให้ลองเลยผ้าของเขาเนื้อนะคะพี่ลื่นนะคะพี่เบาเย็นใส่สบายตัวนี้ผ้าเนื้อละเอียดมากเป็นผ้าลินินผสมกับใหมนะคะพี่ ัวเสื้อก่อนอกเสื้อหน้าผ้าสี่สบแปดนิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบหกนิ้วค่ะพี่เป็นฟรีไซส์มีไซส์เดียวตัวนี้แนะนําอกตั้งแต่สาสิบแปดขึ้นไปค่ะพี่ใส่สวยเป็นฟิลใส่สบายๆนะพี่ผ้าดีมากๆเลยเดี๋ยวพี่ดูตัวกางเกงนะทรงกางเกงสวยมากค่ะพี่ตัวนี้นะเอวกางเกงก่อนยืดสาสิบนะคะพี่ยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงอยู่ที่ส7ิ็นิ้วทรงกางเกงสวยมากๆมีกระเป๋าลงทั้งสองข้างนะคะพี่ใช้งานได้ สะโพก4446ใส่ได้ค่ะพี่ดูนะสวยมากๆเลยให้เป็นเซตนะคะพี่ให้ทั้งเสื้อให้ทั้งกางเกงนะเซตสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงนะขอให้โปรพี่นะคะพี่จากปกติเซตเนี้ย35วันนี้ขอให้โปรนะสำหรับคนที่กดติดตามช่องค่ะพี่ให้แค่299พอบอกเลยว่าผ้าตัวเนี้ยเนื้อดีมากเนื้อนุ่มนะคะพี่ เนื้อผ้าดีเนื้อละเอียดมากๆเลยให้พี่สองเก้าเก้าพอค่ะพี่พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไล่อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องหรือที่แสงมาอยู่ที่กล้องของพี่ขอบคุณเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ต้องหัวตรงนี้ค่ะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ ขอเรียกว่าสีน้ำตาลทองนะคะพี่สวยมากๆเลยได้เป็นแบบนี้ค่ะให้โปรแค่2 9 9เท่านั้นนะสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะพี่ดูนะทรงสวยมากๆค่ะพี่เรียกว่าสีน้ำเงินนะคะพี่เสื้ออกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเอออกหน้าผ้าเสื้อ48นิ้วนะคะพี่ความยาวเสื้อ26นิ้วค่ะกางเกงสวยมากๆเลยเอวก่อนยืด30ิยืดสุด40ควา,า,า,ามยาวกางเกง37นิ้วสะโพก 4, 4ี่ 6, 6ี่ใส่สบายและไม่กระเป๋าล้วงนะพี่ ทั้งสองข้างใช้งานได้4 4่6ใส่สบายและมีกระเป๋าล้วงนะพี่ทั้งสองข้างใช้งานได้ค่ะพี่ให้ทั้งเซตนะคะพี่299เท่านั้นสีน้ําเงินนะคะตัวนี้นะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีเขียวนะคะตัวนี้จะเป็นเซตสีเขียวนะ299เท่านั้นและเซตสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าเซตสีดานะคะพี่ ปลายจะเป็นแบบนี้นะตัวนี้เด็กสีดํานะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขอให้โปรสำหรับคนที่กดติดตามช่องนะเอาไปแค่29 9เท่านั้นค่ะค่าส่ง29บาทเหมา่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกิโวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้ให้เป็นเซตนะทั้งเสื้อทั้งเกงค่ะพี่ผ้าลินินผสมไหมเนื้อละเอียดและเนื้อดีมากๆเนื้อนุ่มนะคะพี่ตัวนี้หนูให้โปรพี่แค่29 9เท่านั้นค่ะเสื้ออกหน้าผ้า48นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่26นิ้วนะคะความยาวเสื้อ26นะ กางเกงเอวก่อนยืดค่ะพี่สาสิยืดสุดสี่ิบความยาวกางเกงส7มสิบเจดนิ้วสะโพกสี่สี่สี่หกใส่สบายเลยให้เป็นเซตแบบนี้นะคะพี่สองเก้าเก้าเท่านั้นถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีดำนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยกางเกงมีกระเป๋าใช้ได้นะพี่เซตต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้ค่ะพี่เรียกว่าเซตสีเขียวนะเซตต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่เรียกว่าเซตสีน้ำเงินนะคะสวยมากๆเลย และเซตสุดท้ายนะคะพี่ตัวนี้สําหรับหนูขอเรียกสีน้ําตาลทองนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่เอาไปแค่สองเเท่านั้นนะคะพี่ถ้าจะมองเป็นสีเหลืองก็ได้นะพี่มันจะเป็นสีเหลืองแบบสีเหลืองทองอันนี้ขอเรียกน้ำตาลทองนะคะพี่ให้แค่299เท่านั้น,นะค่ะพี่งานสวยมากๆเลยค่ะ